สำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า The government launched a campaign to raise awareness about mental health นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า government นะคะ เราต้องรู้เลยคำนี้นะคะ แปลว่า รัฐบาลนั่นเองนะคะ government นะคะ launch คืออะไร launched แปลว่าปล่อยนั่นเองนะคะ ปล่อยแคมเปญการรณรงค์นะคะ เพื่อ awareness คือการตระหนักรู้นะคะ ตระหนักรู้เรื่องอะไร mental health ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพจิตนั่นเองนะคะ เรามาดู choice ข้อแรกนะคะ คือคำว่า raise ใช่ไหมคะ แปลว่าเพิ่มนะคะ grow เจริญเติบโต lift ก็แปลว่ายกนะคะ ส่วนมากก็จะใช้นะคะกับคำว่าอย่างอื่นเนาะ เช่นแบบว่าอาจจะไปส่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ increase ก็แปลว่าเพิ่มนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เรามาดูว่าอันไหนที่มันมี คือคำศัพท์เนี่ยบางอันเนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันนะคะ แต่ถ้าเลือกใช้จริงๆนะคะ ที่มันเหมาะกับคำนามอันนั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า awareness นะคะ เราก็จะใช้คำกริยาคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า raise นั่นเองนะคะ เพิ่มความตระหนักรู้นั่นเองนะคะ